ยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา
สวัสดียามแรงๆครับพี่น้องป้าศาสตร์
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อืม
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคติยันติสีเรนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพุติยันติตัสสมาสิรังวิโสทะเย
เอาเตรียมตัวถวายทานเด้อ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ฮัลโหล
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เอาคือว่านัดกันแล้วครับนัดกันอยู่ไสล่ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ก็พนัดกับพี่โยแล้วคือว่าโทรนัดกันแล้ว
อะระหะโต
เอา
สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมยังพันเต
ครับผมสวัสดีครับ
ปัตตยทานานิ
เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวผมย่างไปแป๊บหนึ่ง
สะ
อายุโกภวะภิวาทนาสิเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัพพมังคลังลา
บรรยากาศยามแลงครับ
พระเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพ
เอาก็คือคนไตละจางเอ้ย
มัง คลังละขันตุสัพพเทว
บรรยากาศ
ตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสดาโสทิ
คืนนี้มาสนุกน้ำกันเด้อพี่น้องงานฟรีนะครับ
ภ วันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง
แป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับนี่
ลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสดาโสทิ ภาวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
เสียดายครับเสียดาย
วา
วงหนึ่งก็รับจ้างกลางห้าง
คา โต
ฮะ
ภะคะวะต
วงหนึ่ง
เป็นหนัง
าธัมโม
จอดพักรถเขาเขามาจ้างมาลำกลางห้าง
ธัมมังนะมัสสา
เจ้าว่า สุดยอดแล้ว
มิ สุปฏิปันโน
เดี๋ยว รถแห่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ภะคะวะโต สา
รถแห่น้อยรถแห่น้อย
วก สังโฆ สังฆังนะมา
เขาเขายอมปิดบ่บัดนี้
ผมนี่แหละบอกว่าได้ผมบอกนะ ใส่นั่นเสื้อยางกับคนยางมันจะตายแล้ว ผมเลยบอกว่าบ่ได้ผมขอเต็ดพี่เตบอลเนี่ยผมจะย่างมาให้ป่ะแต่ที่สุดก็ต้องมาเนี่ย ตายแล้วเนาะคนที่ยาง
เขาคิดว่า วงหน่อยๆมั้ง
โอ้ยเสื้อเสื้อแรกก็จะ โมเมนต์หมอลำสิ่งนี่ ไอ้คือว่าหน่อย คือว่าหน่อย
โอ้ฟังฟังฟัง
เออแห่ตัวนี้แต่พอต้องจ้างรถแห่ดอก
โลโล
ไปแม่ไปแม่
ว่าบ่ได้เสียเงินบอกเอาได้ด้วยหัวหน้า คันว่าเสียเงินเคยแง่ไว้เนาะ
เอาคณะ อ่าทั้ง อ่ารุ่นลูกรุ่นหลานเฮา เออกันแล้วไปกำลังเช็คเงินเช็คทองอยู่เนอกวันนี้คณะช่างควันไม้ อ่ามาจากอยุธยาสิ เออ อ่าป้าป้ากันสนิทว่าท่าน
โอ้บรรยากาศ
เออ
บรรยากาศมันได้ครับ เวทีเสร็จเร็วนะครับวันนี้
เอามวนมวนสักวันเด้อ ให้ท่านนี่เช็คกันเร็วก่อน ทุกหันสักก่อนอุดเวลาไว้ก่อน ครับ
หมอลำฟีเวอร์เข้ามา หมอลำฟีเวอร์ สาวน้อยลำเพลินโชว์หมอลำฟีเวอร์เข้ามา งานอุดรนี่ก็จะเยอะนะเพราะงานฟรี
โชคแท้มองเนี่ยครับป้าป้ารู้ตัดมือมือเนี่ย
ฟรีบอกว่า ฟรีคือเก็บเงินมาน้องหานน่ะ มรดกโลกไหม พยาบาล มรดกโลกบ้านเชียงเข้าไปฟรีเขาเก็บเงินเถอะ เก็บบัตรบ่มี ไม่มีค่า บรรยากาศนะครับ โอ้ เบิ่งกันไปเด้อพี่น้องเบิ่งแย่งกันไป
เอาอันนี้ก็ผ้าป่า มาจากพัทยาทุกปีนั่นละ เออของลูกของหลาน
รับถวายหมองไหน รับถวาย
ของ
นากุฏิเจ้า
ผู้หลักใหญ่พ่อใหญ่ บุญมา
เอาไปมิดกับไป
จันสนิท
ฮะ
แม่นบ่
เออลูกหลานไปทำมาหากินอยู่กรุงเทพพัทยา
ไปมิดกับไปตามมาอีกมันบ่เยี่ยมเนาะบ่ทัน
ก็ได้ขึ้นมาซอยกัน
ได้ครับตรงนี้ ได้เจ้าคณะ
อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับ พี่น้องครับ
ขอเก็บรุ่นสุดท้ายป้าป้าได้มา แปดพัน หนึ่งร้อย
เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ยี่สิบ เจ็ด